กลางดึกคืนหนึ่งเสียงฝนกระหน่ำดังปอแปะกระทบหลังคาสังกะสีที่ผุพังสายลมพัดแรงจนกองขยะข้างถนนปลิวกระจัดกระจายกลิ่นเน่าเหม็นโชยไปทั่วตรอกเล็กๆที่มืดมิดไร้ผู้คน ท่ามกลางความสกปรกและหนาวเหน็บนั้นมีร่างเล็กๆของเด็กหญิงตัวผอมบางสวมเสื้อขาดุงริ่งเปื้อนโคลนและเศษอาหารเธอนั่งกอดเข่าดวงตากลมโตเต็มไปด้วยน้ำตาและเสียงร้องเบาๆที่แทบกลืนหายไปกับเสียงฝนเด็กคนนั้น ถูกทิ้งเอาไว้ในกองขยะเหมือนสิ่งไร้ค่า ในเวลาเดียวกันนั้นเองชายชราร่างผอมโซคนเก็บของเก่าเดินลากรถเข็นไม้เก่าๆผ่านทางเปลี่ยวเพื่อหาของขายในเช้าวันถัดไปทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าดวงตาขุ่นมัวแต่ยังคงมีแววความเมตตาอยู่ภายใน ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงแผ่วเบาเหมือนลูกแมวร้องชายชราหยุดหันไปมองกองขยะใหญ่ ตรงหัวมุมถนนแสงไฟถนนสลัวๆส่องให้เห็นเงาตัวเล็กกำลังสั่นเทาอยู่ตรงนั้น เขาก้าวช้าๆเข้าไปใกล้และสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าทำให้หัวใจเขาหล่นวูบเด็กหญิงอายุไม่เกินสามขวบร่างกายผายผอมผิวซีดติดคราบสกปรกทั่วทั้งตัวริมฝีปากแตกจนมีเลือดซิบเล็กน้อยในตาที่แดงช้ำเพราะร้องไห้มาทั้งวันมีเพียงความหวาดกลัวและความสิ้นหวัง ชายชราเอื้อมมือออกไปเด็กหญิงสะดุ้งถอยหนีเหมือนสัตว์น้อยที่ถูกทำร้ายมาไม่รู้กี่ครั้งเสียงฝนยังคงตกหนักแต่สายตาของชายแก่กลับเต็มไปด้วยความเวทนา เจ็บไหมลูกหนาวใช่ไหมเสียงแหบแห้งของชายชราดังขึ้นด้วยความอ่อนโยน เด็กหญิงไม่ตอบเธอเพียงจ้องเขาน้ำตาไหลอาบแก้มเขาจึงถอดเสื้อเก่าๆของตัวเองที่เปียกฝนห่อร่างเล็กนั้นไว้แล้วอุ้มขึ้นมาแนบอก ทันใดนั้นความอบอุ่นเล็กๆได้ก่อตัวขึ้นในใจของเด็กที่ไม่เคยรู้จักคำว่าบ้าน ชายชรามองรอบๆไม่มีใครไม่มีเสียงเรียกหาเด็กคนนี้ถูกทิ้งอย่างเลือดเย็นไม่มีใครต้องการไม่มีแม้กระทั่งเศษความรักจากครอบครัวแท้ๆ เขาหลับตาลงหายใจลึกแล้วตัดสินใจ ไปกับตานะตั้งแต่นี้ไปหนูจะไม่ถูกทิ้งอีกแล้ว คืนนั้นท่ามกลางสายฝนและความมืดชายแก่เก็บเด็กหญิงจากกองขยะกลับไปเลี้ยงดูแม้เขาเองจะยากจนไม่มีแม้กระทั่งข้าวพออิ่มแต่สิ่งที่เขามีและพร้อมจะมอบให้ก็คือหัวใจของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ใครเลยจะคาดคิดว่าเด็กหญิงผู้ถูกทิ้งราวกับเศษขยะคนนั้นอีก ยี่สิบห้า ปีต่อมาจะกลายเป็นหญิงสาวผู้ประสบความสำเร็จและกลับมาตอบแทนบุญคุณชายชราที่เคยยื่นมือช่วยเหลือเธอในคืนอันมืดมิดที่สุด นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันสะเทือนใจเรื่องราวของความรักที่ไม่ใช่สายเลือดแต่แน่นแฟ้นยิ่งกว่าความสัมพันธ์ใดๆเช้าวันใหม่หลังจากคืนฝนตกหนักชายชราพาเด็กหญิงตัวน้อยกลับมายังเพิงเก่าๆที่เขาใช้เป็นที่หลบแดดหลบฝนเพิงนั้น ทำจากไม้เก่าและสังกะสีที่หามาได้ตามกองขยะพื้นดินเต็มไปด้วยฝุ่นและร่องน้ำจากฝนเมื่อคืนไม่มีเครื่องใช้ใดๆหรูหรามีเพียงฟูกเก่าขาดวิ่นหม้อเล็กๆใบหนึ่งและถังน้ำที่เต็มไปด้วยสนิมแต่สำหรับชายชรานี่คือสิ่งเดียวที่เขาเรียกว่าบ้าน เด็กหญิงนั่งเงียบอยู่บนฟูกเก่าเสื้อผ้าที่เปียกและสกปรกยังติดตัวอยู่ชายชราเปิดลังไม้เก่าๆหยิบผ้าขี้ริ้วที่สะอาดที่สุดออกมาเขาล้างน้ำพอให้หมาดแล้วค่อยๆเช็ดคราบโคลนคราบเศษอาหารออกจากแขนขาของเด็กทีละน้อยมือสั่นๆของเขาเต็มไปด้วยรอยแผลจากการทำงานหนักแต่สัมผัสกลับแผ่วเบาและอ่อนโยนราวกับกลัวว่าร่างเล็กนั้นจะเจ็บ ไม่ต้องกลัวนะลูกอยู่กับตาแล้วจะไม่มีใครทำร้ายหนูอีกชายชรากระซิบดวงตาเปียกชื้นไม่รู้ว่าเพราะฝนที่ยังซึมเข้ามาหรือเพราะน้ำตาที่ไหลจากความสงสาร วันนั้นเขามีข้าวเพียงกำมือเดียวกับเกลือเม็ดเล็กๆอีกนิดหน่อย ชายชราต้มน้ำเดือดเทข้าวใส่หม้อเคี่ยวจนเละเพื่อให้มันพองและดูเหมือนมีมากขึ้นเขาตักใส่ถ้วยดินเล็กๆแล้วยื่นให้เด็กหญิงเด็กน้อยมองด้วยความหิวโหยก่อนจะค่อยๆตักเข้าปากน้ำซุปข้าวธรรมดาที่แทบไม่เหลือรสชาติใดๆกลับกลายเป็นอาหารที่อบอุ่นที่สุดในชีวิตของเธอ หลังมื้อเช้าที่แสนขมขื่นชายชรานั่งข้างเด็กหญิงเขาเล่าเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับชีวิตว่าเขาเคยมีครอบครัวแต่ทุกคนจากไปหมดแล้วเหลือเพียงตัวเขาและรถเข็นเก่าๆที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เด็กหญิงยังเล็กเกินกว่าจะเข้าใจทุกคำแต่แววตาเธอสะท้อนถึงความรู้สึกใหม่ความอบอุ่นที่ไม่เคยได้สัมผัสจากใคร หลายวันผ่านไปชายชราก็ยังคงออกไปเก็บของเก่าตามถนนทุกเช้าเขาต้องทำงานหนักมากกว่าเดิมเพราะไม่ใช่แค่ตัวเองที่ต้องกินแต่ตอนนี้มีอีกหนึ่งชีวิตที่เขาต้องดูแลทุกครั้งที่หอบของหนักกลับบ้านเขามักจะเห็นร่างเล็กๆรออยู่ที่หน้าประตูเพิงเมื่อเห็นตาเดินมาเด็กหญิงก็รีบวิ่งเข้ามากอดขาแน่นความผูกพันค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆแม้ชีวิตจะยังเต็มไปด้วยความลำบากข้าวที่มีก็ไม่เคยพอเสื้อผ้าของเด็กหญิงก็ยังขาดแบ่งอยู่เหมือนเดิม แต่ในทุกคืนที่เด็กหญิงซุกตัวนอนข้างชายชราเธอกลับหลับอย่างสงบที่สุดราวกับได้พบสถานที่ปลอดภัยที่สุดในโลกแล้ว เพื่อนบ้านหลายคนหัวเราะเยาะชายชราบางคนบอกว่าไปเก็บภาระมาทำไมทั้งๆที่เลี้ยงตัวเองยังไม่รอดแต่ชายแก่เพียงยิ้มบางๆและตอบเบาๆว่าถึงตาจะจนแต่ใจตาไม่เคยจน คำพูดนั้นสะท้อนให้เห็นว่าการตัดสินใจเก็บเด็กหญิงจากกองขยะไม่ใช่เพราะความสงสารเพียงอย่างเดียวแต่มันคือความรักที่แท้จริงความรักที่ไม่ได้ผูกพันด้วยสายเลือดแต่เกิดขึ้นจากหัวใจของผู้ให้ที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน คืนแล้วคืนเล่าเพิงเก่าๆที่เคยเงียบเหงากลับมีเสียงหัวเราะเล็กๆของเด็กหญิงผสมกับเสียงไอของชายชราเสียงเหล่านั้นกลายเป็นเครื่องยืนยันว่าแม้จะจนแม้จะอดแต่ความสุขก็ยังงอกงามได้ในหัวใจของคนสองคนที่พบกันโดยบังเอิญ และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ของเด็กหญิงกองขยะผู้ซึ่งกำลังจะได้เรียนรู้ว่าแม้โลกภายนอกจะโหดร้ายเพียงใดแต่ความรักและความอบอุ่นเพียงเสี้ยวเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้เธออยากมีชีวิตอยู่ต่อไป หลายปีผ่านไปเด็กหญิงเติบโตขึ้นทีละน้อยในเพิงเก่าๆที่เต็มไปด้วยรอยรั่วและฝุ่นดินความรักและความดูแลของชายชราทำให้เธอแข็งแรงขึ้นแม้ร่างกายจะผอมบางแต่แววตากลับเปล่งประกายมีชีวิตชีวามากกว่าวันแรกที่เขาเก็บมาจากกองขยะทว่าความลำบากก็ไม่เคยหายไปไหนยิ่งเด็กหญิงโตขึ้นความต้องการก็มากขึ้นอาหารไม่เคยพอเสื้อผ้าที่ใส่ก็เกินกว่าจะซ่อมได้แต่ทุกครั้งที่เห็นเด็กหญิงยิ้มชายชราก็เหมือนลืมความหิวโหยของตนเอง เมื่อถึงวัยที่เด็กหญิงควรจะได้ไปโรงเรียนปัญหาใหญ่ก็ตามมาชายชราไม่มีเงินพอจะจ่ายค่าเล่าเรียนแม้เพียงค่าชุดนักเรียนหรือค่าหนังสือก็ยังสูงเกินกำลังเด็กหญิงนั่งมองเพื่อนวัยเดียวกันเดินผ่านไปพร้อมกระเป๋านักเรียนบนบ่าและรองเท้าขาวสะอาดแววตาเธอเต็มไปด้วยความปรารถนาอยากจะมีโอกาสได้เข้าไปนั่งในห้องเรียนเหมือนคนอื่นบ้าง คืนหนึ่งเธอถามตาด้วยเสียงแผ่วเบาตาหนูอยากไปโรงเรียนหนูอยากอ่านหนังสือได้เหมือนคนอื่น คำพูดนั้นเหมือนหอกที่ทิ่มแทงหัวใจชายชราเขารู้ดีว่าการศึกษาอาจเป็นทางเดียวที่จะทำให้หลานสาวที่เก็บมาจากกองขยะมีอนาคตที่ดีกว่าแต่เขากลับไม่รู้ว่าจะหาเงินจากไหนมาส่งเสียเธอ ความฝันของเด็กหญิงยิ่งใหญ่แต่ความจริงกลับโหดร้ายชายชราพยายามทำงานหนักขึ้นเก็บขวดเก็บเศษเหล็กเดินตระเวนไปทุกตรอกซอกซอยจนร่างกายอ่อนล้าทว่าเงิน ที่ได้มาก็ยังไม่พอแม้จะอดข้าวเองหลายมื้อเพื่อเก็บเงินแต่ก็ยังไม่ถึงครึ่งของที่ต้องใช้ เพื่อนบ้านบางคนเริ่มซุบซิบเลี้ยงไปก็เปล่าประโยชน์โตขึ้นก็คงไม่ใช่ลูกแท้ๆของเองหรอกอีกบางคนหัวเราะเยาะว่าเด็กขยะอย่างนั้นไม่มีทางได้เรียนหนังสือหรอกเสียงเหล่านั้นเจ็บปวดแต่ชายชราเลือกที่จะไม่ตอบเขารู้ดีว่าเด็กหญิงไม่ใช่ภาระแต่เป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้เขายังอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป ทุกครั้งที่ถูกคนรอบข้างดูถูกเด็กหญิงกลับไม่ยอมท้อเธอหยิบเศษกระดาษที่เก็บได้จากกองขยะมาขีดเขียนตัวอักษรที่เธอแอบเห็นจากป้ายข้างถนนใช้ถ่านไม้ที่เหลือจากกองไฟเป็นดินสอฝึกอ่านออกเสียงตามโปสเตอร์เก่าๆที่เจอตามทางแม้จะสะกดผิดบ้างถูกบ้างแต่ความพยายามนั้นเปล่งประกายออกมาชัดเจน บางคืนเธอเอาหนังสือเก่าขาดขาดที่เก็บได้มากอดไว้ใต้แสงไฟสลัวจากตะเกียงน้ำมันเธอมองหน้าชายชราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง ตาหนูจะเรียนให้ได้ถึงแม้ไม่มีใครยอมให้หนูเข้าโรงเรียนหนูก็จะไม่หยุดคำพูดนั้น ทำให้ชายชราน้ำตาคลอความตั้งใจแน่วแน่ของเด็กหญิงคนนี้ทำให้เขาตัดสินใจแน่วแน่ยิ่งกว่าเดิม แม้โลกจะเต็มไปด้วยอุปสรรคแม้เพื่อนบ้านจะหัวเราะเยาะแม้ความจนจะกดทับจนหายใจแทบไม่ออกแต่เด็กหญิงกองขยะก็ยังมีหัวใจที่สู้ไม่ถอยและชายชราผู้ยากจนก็พร้อมจะสู้เคียงข้างเธอแม้จะต้องแลกด้วยแรงกายที่เหลือน้อยลงทุกวัน ความจริงอาจจะโหดร้ายแต่ความหวังในดวงตาของเด็กหญิงกลับเป็นแสงสว่างที่ไม่มีวันดับลง คืนหนึ่งหลังจากเหน็ดเหนื่อยทั้งวันเด็กหญิงนั่งเงียบๆข้างกองไฟเล็กๆที่ชายชราก่อขึ้นเพื่อไล่ความหนาวดวงตากลมโตของเธอจ้องไปยังเปลวไฟที่สว่างไหวก่อนจะเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่นกว่าที่เคยตาหนูอยากเป็นคนที่มีค่าหนูไม่อยากเป็นเด็กขยะอีกต่อไป คำพูดสั้นๆแต่เต็มไปด้วยความฝันนั้น ทำให้ชายชราสะอึกไปชั่วขณะเขามองใบหน้าของเด็กหญิงที่ยังเปื้อนคราบควันไฟและฝุ่นดิน แต่ในดวงตากลับมีประกายแห่งความมุ่งมั่น ที่ไม่เหมือนเด็กคนใดที่เขาเคยพบชายชราน้ำตาซึม โดยไม่รู้ตัวเขาเห็นแล้วว่าเด็กน้อยที่ครั้งหนึ่ง ถูกทิ้งให้ตายข้างกองขยะตอนนี้กลับกลายเป็นเด็กที่มีความหวังและหัวใจที่ยิ่งใหญ่เกินตัว แต่เส้นทางสู่ความฝันไม่ง่ายเลยชายชรารู้ดีว่าการจะส่งเธอไปโรงเรียนต้องใช้เงินทั้งค่าชุดนักเรียนหนังสือรองเท้าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นภาระเกินกำลังของเขาวันรุ่งขึ้นเขาจึงตัดสินใจเดินไปถามครูใหญ่โรงเรียนใกล้ๆด้วยหัวใจที่สั่นไหวครูใหญ่ลังเลเพราะเห็นสภาพความยากจนของทั้งคู่ แต่เมื่อชายชราพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าถึงตาจะจนแต่ตาอยากให้หลานคนนี้ได้มีอนาคต น้ำหนักของความรักนั้นก็ทำให้ครูใหญ่ใจอ่อน อย่างไรก็ตามโรงเรียนยังคงยืนยันว่าต้องมีชุดนักเรียนและอุปกรณ์ขั้นต่ำชายชรากลับบ้านในคืนนั้นด้วยความกังวลเขาเปิดหีบไม้เก่าๆแล้วหยิบของรักที่เก็บไว้ตลอดชีวิตออกมามันคือวิทยุทรานซิสเตอร์เครื่องเล็กที่เคยซื้อไว้เมื่อสมัยยังมีครอบครัวแม้มันจะเก่าและไม่ค่อยใช้การได้แล้วแต่มันเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ยังทำให้เขาระลึกถึงความทรงจำดีๆของอดีต เขามองวิทยุอยู่นานก่อนจะถอนหายใจแล้วพูดกับตัวเองเบาๆของเก่าเก็บก็ไม่สำคัญเท่าชีวิตเด็กคนนี้วันรุ่งขึ้นเขานำวิทยุไปขายในตลาดมือสองเงินที่ได้แม้ไม่มากนักแต่ก็พอจะซื้อชุดนักเรียนมือสองรองเท้าเก่าๆและสมุดดินสอเล่มแรกให้เด็กหญิง เมื่อชายชรากลับมาถึงบ้านเขายื่นถุงเก่าๆให้เด็กหญิงเด็กหญิงเปิดดูเห็นชุดนักเรียนสีซีดแต่สะอาด และรองเท้าที่มีรอยขาดตรงปลายน้ำตาเธอไหลพรากทันทีเธอกระโดดเข้ากอดชายชราแน่นขอบคุณนะตาหนูสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนหนูจะไม่ทำให้ตาผิดหวัง เช้าวันถัดมาเด็กหญิงก้าวออกจากเพิงเก่าพร้อมชุดนักเรียนตัวแรกในชีวิตแม้จะซีดจางและใหญ่กว่าตัวเล็กน้อยแต่เธอก็เดินอย่างมั่นใจข้างๆมีชายชราเดินจูงมือไปยังโรงเรียนทุกสายตาที่มองมาเต็มไปด้วยคำถาม และการซุบซิบแต่เด็กหญิงไม่สนใจ เพราะในหัวใจเธอเต็มไปด้วยไฟแห่งความฝัน สำหรับเธอชุดนักเรียนเก่าๆนี้ไม่ใช่เพียงผ้าและด้ายแต่มันคือสัญลักษณ์ของโอกาสแรก ในชีวิตโอกาสที่ชายชราผู้ยากจนได้แลกมาด้วยสิ่งสำคัญที่สุดที่เขามีอยู่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางการศึกษาเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรคแต่ก็เป็นเส้นทางที่เธอสัญญากับตัวเองว่าจะเดินต่อไปจนสุดกำลังไม่ว่าจะยากลำบากเพียงใด แสงแดดยามบ่ายสาดลงมากระทบหลังคาสังกะสีเก่าที่เต็มไปด้วยรอยสนิมบ้านไม้หลังเล็กที่ชายชราอาศัยอยู่ร่วมกับเด็กหญิงยังคงยืนหยัดท่ามกลางกาลเวลาแม้มันจะดูทรุดโทรมแต่ก็อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรักชายชราใช้ชีวิตเรียบง่ายทุกวันเขาจะตื่นแต่เช้าเพื่อพาเด็กหญิงไปโรงเรียนจากนั้นก็กลับมาทำงานรับจ้างเล็กๆน้อยๆตามกำลังที่เหลืออยู่เพื่อให้พอมีเงินซื้อข้าวสารกับอาหารเล็กน้อย เด็กหญิงค่อยๆเติบโตขึ้นเธอเริ่มเข้าใจว่าตัวเองแตกต่างจากเพื่อนคนอื่นๆ ที่มีครอบครัวพร้อมหน้าเวลาครูถามถึงพ่อแม่เธอมักจะนิ่งเงียบแล้วก้มหน้าแต่สิ่งที่ทำให้เธอไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองขาดคือความรักและความห่วงใยที่ชายชรามอบให้เขามักพูดกับเธอเสมอว่าลูกไม่ต้องอายไม่ว่าใครจะคิดยังไงจงจำไว้ว่าลูกมีค่ามากกว่าเพชรพลอยเสียอีก คำพูดนั้นฝังแน่นอยู่ในใจของเด็กหญิงเธอเริ่มขยันเรียนอย่างหนักไม่ใช่เพียงเพื่อตัวเองแต่เพื่อไม่ให้ชายชราที่เหน็ดเหนื่อยผิดหวังทุกครั้งที่สอบได้คะแนนดีเธอจะรีบวิ่งกลับมาบอกด้วยรอยยิ้มกว้างและสายตาของชายชราที่มองเธอเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ แต่ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบบางครั้งเงินไม่พอจนต้องอดมื้อกินมื้อชายชราต้องออกไปหางานหนักกว่าที่ร่างกายจะรับได้เพื่อให้เด็กหญิงมีโอกาสเรียนหนังสือเหมือนคนอื่นๆเด็กหญิงเองก็รู้สึกผิดและพยายามช่วยเหลือเท่าที่จะทำได้ไม่ว่าจะเป็นเก็บขวดพลาสติกขายหรือช่วยงานบ้านทุกอย่างเพื่อไม่ให้ชายชราลำบาก คืนหนึ่งขณะที่ไฟในบ้านสลัวชายชรานั่งไออยู่ตรงมุมห้องเด็กหญิงรีบเข้ามาประคองและถามด้วยความเป็นห่วง ตาไม่เป็นไรใช่ไหม ชายชราฝืนยิ้มและบอกว่าไม่ต้องห่วงตาหรอกขอแค่เห็นหนูได้เรียนต่อตาก็หายเหนื่อยแล้ว คำพูดนั้นทำให้เด็กหญิงน้ำตาคลอเธอสัญญากับตัวเองว่าจะต้องทำทุกทางเพื่อให้อนาคตสดใส และวันหนึ่งจะกลับมาตอบแทนความรักอันยิ่งใหญ่นี้ให้ได้ไม่ว่าต้องเจออุปสรรคอะไรเธอจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด เสียงระฆังโรงเรียนดังขึ้นพร้อมกับเสียงหัวเราะของเด็กๆที่วิ่งออกมาจากห้องเรียนเด็กหญิงคนนั้นในตอนนี้ก็กำลังก้าวเข้าสู่วัยรุ่นเธอสูงขึ้นหน้าตาดูสดใสแต่แววตายังคงเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นไม่เปลี่ยนแปลงเธอไม่ได้เพียงตั้งใจเรียนแต่ยังมักใช้เวลาว่างอ่านหนังสือเพิ่มเติมในห้องสมุดโรงเรียนเริ่มสังเกตเห็นความพยายามและผลการเรียนที่โดดเด่นของเธอครูหลายคนต่างเอ่ยชมและสนับสนุน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่มองเธอด้วยสายตาชื่นชมเพื่อนบางคนแอบนินทาว่าเธอเป็นเด็กเก็บจากกองขยะ ทำให้เธอเจ็บปวดในใจอย่างลึกซึ้งหลายครั้งเธอแอบร้องไห้เงียบๆแต่ทันทีที่กลับมาถึงบ้านและได้เห็นรอยยิ้มอบอุ่นของชายชราความเจ็บปวดทั้งหมดก็ถูกแทนที่ด้วยพลังใจใหม่ ชายชรามักสอนว่าอย่าไปฟังเสียงที่ดูถูกจงทำให้เขาเห็นด้วยความสำเร็จประโยคนั้นกลายเป็นเหมือนคาถาที่หล่อเลี้ยงจิตใจเด็กหญิงจึงใช้คำดูถูกเป็นแรงผลักดันให้ตั้งใจยิ่งกว่าเดิม เธอเริ่มเข้าร่วมการแข่งขันวิชาการได้รับรางวัลเล็กๆน้อยๆกลับมาครั้งแล้วครั้งเล่าทุกครั้งที่เธอถือเกียรติบัตรกลับมาถึงบ้านชายชราจะนั่งมองด้วยแววตาที่เป็นประกายและเก็บทุกใบไว้อย่างทนุถนอม อย่างไรก็ตามสุขภาพของชายชราเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆเขาไอถี่ขึ้นเดินช้าลงและบางครั้งก็หมดแรงจนต้องนั่งพักเด็กหญิงเริ่มตระหนักว่านาฬิกาชีวิตของคนที่เธอรักอาจไม่ได้เดินไปนานนัก เธอจึงยิ่งเร่งผลักดันตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้าเร็วที่สุด เพราะในใจเธอมีเพียงความปรารถนาเดียวอยากให้ชายชราได้เห็นเธอประสบความสำเร็จก่อนที่วันนั้นจะมาถึง คืนหนึ่งหลังจากกลับจากโรงเรียนเธอนั่งข้างชายชราแล้วพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าตาหนูสัญญาหนูจะทำให้ตาภูมิใจหนูจะไม่ยอมให้ใครมาดูถูกเราอีกชายชราเพียงยิ้มบางๆยกมือขึ้นลูบศีรษะเธอและตอบกลับเบาๆว่าตาภูมิใจในตัวหนูทุกวันอยู่แล้ว คำพูดนั้นกลายเป็นแรงยึดเหนี่ยวให้เด็กหญิงก้าวเดินต่อไปแม้หนทางจะยากลำบากเพียงใดแต่เธอก็เริ่มเห็นแสงสว่างรำไรที่ปลายทางแล้ว ลมหนาวปลายปีพัดผ่านไปพร้อมกับเสียงระฆังวันจบการศึกษาเด็กหญิงในวันวานกลายเป็นหญิงสาวเต็มตัวแล้ววันนี้เธอใส่ชุดครุยเรียบง่ายเดินออกมาจากเวทีด้วยมือที่ถือใบปริญญาแน่นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติเอ่อคลออยู่ในดวงตาเธอไม่เคยลืมเลยว่าเส้นทางที่มาถึงวันนี้ได้เต็มไปด้วยความเหนื่อยยากและการเสียสละของชายชรา ทันทีที่ก้าวลงจากเวทีเธอรีบหันไปมองหาชายชราที่นั่งอยู่แถวหลังสุดของหอประชุมร่างกายเขาผอมบางสายตาพร่ามัวแต่เมื่อเห็นเธอถือใบปริญญาเดินเข้ามาใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยก็สว่างไสวด้วยรอยยิ้มหญิงสาวโผล่เข้าไปกอดแน่นน้ำตาไหลอาบแก้มทั้งคู่ตาหนูทำได้แล้วหนูเรียนจบแล้วเสียงเธอสั่นเครือชายชราสะอื้นเล็กน้อยพลางเอ่ยเบาๆว่าตารู้ว่าหนูทำได้ตาภูมิใจเหลือเกิน หลังจากวันนั้นเธอเริ่มต้นเส้นทางใหม่ในการทำงานชีวิตการทำงานไม่ง่ายเลยมีการแข่งขันสูงถูกกดดัน จากหัวหน้าและบางครั้งก็ถูกเอาเปรียบแต่เธอก็ไม่ย่อท้อคำสอนของชายชรายังคงดังก้องอยู่ในใจเสมอว่าอย่าท้ออย่าหยุดจงทำให้เขาเห็นด้วยความสำเร็จ กาลเวลาผ่านไปหญิงสาวเริ่มไต่เต้าจากพนักงานธรรมดากลายเป็นผู้จัดการโครงการได้รับการยอมรับจากผู้คนรอบตัวความพยายามและความมุ่งมั่นของเธอเริ่มผลิดอกออกผลและทุกก้าวย่างของเธอมีเป้าหมายเดียวเพื่อชายชราผู้เก็บเธอมาจากกองขยะและมอบชีวิตใหม่ให้ ค่ำคืนหนึ่งหลังเลิกงานเธอนั่งมองออกไปนอกหน้าต่างตึกสูงใจเธอเต็มไปด้วยความคิดถึงชายชราเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรกลับบ้านเสียงแหบพร่าปลายสายเอ่ยขึ้น หนูกลับบ้านได้แล้วหน้าตาคิดถึง คำพูดเรียบง่ายนั้น ทำให้เธอน้ำตาไหลอีกครั้งเธอรู้แล้วว่าถึงเวลาที่ต้องกลับไปยังจุดเริ่มต้นเพื่อทำสิ่งที่เธอสัญญาไว้ตั้งแต่ยังเป็นเด็กตอบแทนบุญคุณอันยิ่งใหญ่ แสงไฟจากรถหรูสาดส่องไปตามถนนสายเล็กในหมู่บ้านเธอในวันนี้กลับมาในฐานะหญิงสาวผู้ประสบความสำเร็จแต่งกายด้วยชุดสูททำงานที่สง่างามรถยนต์คันใหม่เงาวับแล่นเข้ามาจอดหน้าบ้านไม้เก่าที่เธอเติบโตมาบ้านหลังเดิมยังคงทรุดโทรมเหมือนวันวานแต่สำหรับเธอมันคือสถานที่อบอุ่นที่สุดในชีวิต ชายชราในวัยที่ร่างกายแทบจะไม่มีกำลังอีกต่อไปเดินออกมาหน้าบ้านด้วยก้าวช้าๆเมื่อเห็นหญิงสาวลงจากรถเขาถึงกับหยุดนิ่งน้ำตาคลอทันทีหญิงสาวรีบวิ่งเข้าไปกอดแน่นเหมือนเด็กน้อยในวันเก่าตาหนูกลับมาแล้วหนูทำได้แล้วนะเสียงเธอสั่นเครือชายชราสะอื้นพลางยกมือขึ้นลูบหลังเธอตารู้อยู่แล้วว่าหนูจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ได้ วันต่อมาเธอพาชายชราไปโรงพยาบาลตรวจร่างกายและจัดหาการรักษาที่ดีที่สุดแม้สุขภาพของเขาจะไม่อาจย้อนกลับไปเหมือนเดิม แต่ก็ได้รับการดูแลอย่างอบอุ่นและสะดวกสบายมากกว่าที่เคยเธอเริ่มซ่อมแซมบ้านหลังเก่าต่อเติมให้แข็งแรงขึ้นซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆและทำให้ชายชรามีชีวิตที่สุขสบายขึ้นในบั้นปลาย ไม่เพียงแค่นั้นเธอยังใช้ความสำเร็จของตัวเองในการสร้างมูลนิธิเล็กๆเพื่อช่วยเหลือเด็กกำพร้าและเด็กเร่ร่อนเพราะเธอรู้ดีว่าการได้รับโอกาสครั้งที่สองนั้นมีค่ามากแค่ไหนและทุกครั้งที่เธอเล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเองให้เด็กๆฟังเธอมักบอกว่าไม่มีใครเกิดมาต่ำต้อยเกินไปหากมีความพยายามและมีใครสักคนที่เชื่อมั่นในตัวเรา คืนหนึ่งเธอพาชายชราออกมานั่งมองท้องฟ้ายามค่ำด้วยกันลมเย็นพัดเอื่อยๆเสียงจิ้งหรีดร้องเบาๆชายชราหันไปมองเธอแล้วพูดว่าตาคิดไม่ถึงเลยว่าการเก็บเด็กคนหนึ่งจากกองขยะวันนั้นจะทำให้ตาได้มีชีวิตที่มีค่าเช่นนี้หญิงสาวน้ำตาไหลยกมือกุมมือเหี่ยวย่นของชายชราแน่นแล้วตอบกลับหนูต่างหากที่ต้องขอบคุณตาถ้าไม่มีตาหนูก็คงไม่มีวันนี้ หัวใจของทั้งคู่เต็มไปด้วยความสุขความรักที่เริ่มต้นจากความเมตตาเล็กๆได้งอกงามจนกลายเป็นเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีวันลืมเลือน กาลเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเรื่องราวของเด็กหญิงที่ถูกเก็บมาจากกองขยะและเติบโตขึ้นจนประสบความสำเร็จได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งหมู่บ้านหลายคนที่เคยมองเธอด้วยสายตาดูถูกวันนี้ต่างหันมาชื่นชมและยกย่องเธอกลายเป็นตัวอย่างของการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาและใช้ความกตัญญูเป็นแรงผลักดันในการเดินทางชีวิต ชายชราผู้เก็บเธอมาเลี้ยงแม้ร่างกายจะเรยราแต่หัวใจก็เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจเขาไม่เคยคิดเลยว่าการตัดสินใจเล็กๆในวันนั้นเพียงแค่เก็บเด็กทารกจากกองขยะ จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่ทำให้ทั้งชีวิตของเขาและเธอมีความหมาย หญิงสาวเองก็ไม่เคยลืมจุดเริ่มต้นทุกความสำเร็จที่เธอได้รับเธอถือว่าเป็นของขวัญที่มอบกลับคืน ให้ผู้มีพระคุณทุกครั้งที่มองหน้าเด็กๆในมูลนิธิที่เธอดูแลเธอมักนึกถึงตัวเองในวันนั้น และรู้สึกขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เธอได้มีบ้านที่แท้จริง เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นว่าความเมตตาเพียงเล็กน้อยอาจเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งไปตลอดกาลและความกตัญญูก็เป็นคุณธรรมที่งดงามที่สุดเพราะมันไม่เพียงทำให้ผู้ให้ภูมิใจแต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนรอบข้างได้ตระหนักว่าไม่มีใครไร้ค่าหากได้รับโอกาสและมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ สุดท้ายแล้วชีวิตไม่ใช่เพียงการประสบความสำเร็จเพื่อตัวเองแต่คือการแบ่งปันและตอบแทนผู้ที่เคยหยิบยื่นมือให้เราในวันที่เราล้มเหลวหรือไร้ที่พึ่งพิงและบางทีนี่อาจเป็นความหมายที่แท้จริงของคำว่าคุณค่าของชีวิต